สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
มีอาการไอแห้งๆค่ะ เลยมาขอซื้อยาแก้ไอ เพื่อนที่เป็นหมอให้ซื้อเด็กซ์โตรเมทอร์แฟนค่ะ
มีอาการอย่างอื่นด้วยไหมครับ ไข้หรือว่าเสมหะ
ไม่มีทั้งเสมหะแล้วก็ไข้ค่ะ มีแค่ไอแห้งๆ
มีโรคประจำตัวหรือว่าแพ้ยาไหมครับ
ไม่มีโรคประจำตัวแล้วก็ไม่มีแพ้ยาด้วยค่ะ
เภสัชจะจ่ายยาแก้ไอเด็กซ์โตรเมทอร์ฟานให้นะครับ รบกวนขอชื่อนามสกุลผู้ป่วยด้วยครับ
ฮะ ทำไมต้องมาขอชื่อดิฉันด้วยล่ะคะ
เพราะยาเด็กซ์โตรเมทอร์ฟานเป็นยาอันตรายที่ต้องทำบัญชีการขายยาครับ
ใช่แล้วล่ะครับ ยาเด็กซ์โตรเมโทแฟนนะครับ เป็นหนึ่งในยาที่สำนักคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.นะครับ ควบคุมการขายและจำเป็นต้องทำบัญชีการขาย เพื่อป้องกันการนำไปใช้ในทางที่ผิดครับ ตัวแรกนะครับก็คือยาแก้ปวดทรามาดอลครับ ตัวที่2นะครับก็คือยาแก้ไอเด็กซ์โตรเมโทแฟนครับ ตัวที่ 3 ก็คือยาแก้แพ้ชนิดน้ำครับ เมื่อมีการซื้อขายทุกครั้งนะครับเภสัชกรก็จำเป็นจะต้องขอชื่อและนามสกุลเพื่อทำบัญชีขย11ส่งให้กับอย.ด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมต้องขอชื่อฉันไปด้วย
ถ้างั้นเภสัชจะจ่ายยาแก้ไอเด็กซ์โตรเมทอร์ฟานให้ 20 เม็ดนะครับ
อ๋อ งั้นฉันขอซื้อไว้สักสี่แผงได้ไหมคะ พอดีบ้านอยู่ไกลไม่อยากมาร้านยาบ่อยๆค่ะ
ไม่ได้ครับ เพราะนอกจากการทำบัญชีแล้วทางอย.ยังควบคุมปริมาณขายด้วย
ใช่แล้วล่ะครับ นอกจากจะทำบัญชีขย11 แล้ว อย.ยังควบคุมปริมาณที่สามารถขายได้สูงสุดต่อคนและต่อครั้งด้วยครับ ตัวยาแรกนะครับก็คือตัวยาทรามาดอลตำรับเดี่ยวหรือว่าตำรับผสม สามารถขายได้ครั้งละไม่เกิน 20 เม็ดหรือว่า 20 แคปซูล แล้วก็ห้ามขายยาในผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 17 ปีเป็นอันขาด ตัวยาที่2นะครับก็คือยาเด็กโซเมโทแฟนแบบเดี่ยวหรือว่าแบบผสม ขายได้ไม่เกินครั้งละ 20 เม็ดหรือว่า 20 แคปซูลเช่นกันครับ แต่ว่าในรูปแบบยาน้ำนะครับสามารถขายได้ไม่เกินครั้งละ 3 ขวด หรือว่ารวมกันแล้วไม่เกิน 180 ml ครับ ส่วนตัวยาสุดท้ายนะครับก็คือยาแก้แพ้ชนิดน้ำครับสามารถขายได้ไม่เกินครั้งละ 3 ขวด หรือว่ารวมกันแล้วก็ไม่เกิน 180 ml เช่นกันครับ
อ๋อ งั้นขอสองแผงก่อนละกัน ครั้งหน้าถ้ามีอาการจะมาปรึกษาคุณเภสัชใหม่นะคะ
ดีเลยครับ จะได้เป็นการใช้ยาอย่างเหมาะสมภายใต้คำแนะนำของเภสัชกร